โมงละ
ขากลับ6 โมงแล้วจ้า
โอ้โหขนาดแน่ โอ้ยขนาด
เรากลับแล้วนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย
ยังไม่ได้มาใช่
ร่ำรวยร่ำรวย
เดี๋ยววันหลังไปมาใหม่
โม ภูปลายฟ้า
โอ้ยฉันก็ว่าไอ้ลูกฉันนี่ทำไมมันร้องอีกอักอีกอักที่ไหนได้ มันดูวิดีโอฉันถ่ายเนี่ย นั่งดูอยู่เนี่ย
จิ๋วมันชอบดู
แต่มีคนมาออกกำลังกายที่นี่ก็เยอะเนาะ
เขาปั่นจักรยานขึ้นดอยกันไง
โอ้ปั่นจักรยานกัน
ได้กำลังดี
วิ่งกันอะไรพวกเนี้ย
โอ้โหปี35เขาก็มีนี่แล้วเนาะ
มีถ้ำแล้วอะ
35ใช่ ไม่ใช่มีถ้ำเขา
อืม
มีวัด
ทำอันนี้ ไม่ใช่เขามีป้ายอนุสรณ์ว่าแสดงว่ามีคนมาเที่ยวเยอะไง
อ๋อ
มันน่าจะแบบคนที่เขาเยอะ กลับแล้วนะครับผมขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
มันมีคนที่เขารู้จักอะเยอะถือว่าไม่งั้นเขาไม่มีป้ายมีอะไรแบบนี้เนาะ
อ่าฮะ